เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่ใน Roblox Map Obito Piece นะครับผมซึ่งในวิดีโอนี้ผมจะมาสอนคุณผู้ชมทำดาบซิดคาเกโนนะแต่ก่อนอื่นเอาไอ้หนอนนี่ออกก่อนนะบังเหลือเกินเนี่ย <laughs> ตัวอย่างอ้วนเลยคุณผู้ชมนะหนอนเลย นี่ครับถ้าฟันให้เป็นแบบนี้นะเดี๋ยวผมรีวิว skill ก่อนเลยนะครับผมก็จะมีทั้งหมดนะครับผมskill วะ เราไม่รู้อะลองดูอะ skill Z นะผม เนี่ยโอ้โหเป็นการฟันรัวๆอย่างนี้เลยนะซึ่งบอกเลยว่าเป็นดาบที่โกงมากๆเลยคุณผู้ชมเป็นดาบอีเวนต์ด้วยนะอาจจะเอาออกไปแล้วนะใกล้แล้วนะต้องรีบทำนะครับ ก็ skill X ครับผม นี่ เป็นการชาร์จดาบแล้วพุ่งเข้าไปเลยนะครับผม แล้วก็ skill C ครับ นี่ครับผมนี่ครับผม ทำอะไรครับ ทำอะไรวะ <laughs> ยกดาบมาทำไมอ่ะ skill C ผมกูเดาค่อนข้างจะนานอยู่นะคุณผู้ชม นะดู skill V skill V มีไหม skill V ครับ เป็นการนะครับI am atomic ฮะ เกมนี้ไม่มีเสียงนะซึ่งข้อดีของมันเลยนะก็คือผมไม่ต้องกลัวติดลิขสิทธิ์นะครับ เราชาร์จท่าอย่างนานเลยเอาละ โอ้ เป็นไงล่ะ <laughs> โดนกันหมดเลยนะคุณผู้ชม โอ้ อย่างตึงอ่ะก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการหากันเลยครับผม โอเคผมสำหรับวิธีการหา ดาบเทพเงานะ อันดับแรกคุณผู้ชมมาที่เกาะอีเวนต์ก่อนเลยนะเราจะไปตีมอนที่เกาะอีเวนต์นะครับผม นี่มันก็บอกว่าจะมีโอกาสนะผมที่จะ drop เป็นShadow Orb แต่ว่าแค่ 6% นะ ถ้าคุณผู้ชมครับผมตีนะไม่ได้ Shadow Orb นะ10 อัน10 อันนะคุณผู้ชมนะ แล้วก็นะผมอย่างต่อไปที่เราต้องหานะครับผมก็คือ Demon Orb นะ Demon Orb ครับผมหาจากการตี Demon นะครับผมนี่ มันจะอยู่ที่เกาะเห็ดเลยนะคุณผู้ชม ผมแนะนำให้คุณผู้ชมใช้ดาบไมค์คราฟบินนะตีมันออกจากสตีฟนะคุณผู้ชม นี่ ป้ายก็อยู่ตรงนี้นะ แต่มันก็บอกว่ามีโอกาสที่จะ drop เป็น Demon Orb นะ 2% นะให้คุณผู้ชมผมหา Demon Orb มา3ลูกนะผม3อันนะ ก็อีก2อย่างสุดท้ายนะคุณผู้ชมนะ2อย่างสุดท้ายเนี่ยนะครับบอกเลยว่าอาจจะ หายากนิดหนึ่งนะครับผมก็คือ Shadow Ring นะวงแหวน Shadow นะครับแล้วก็ Shadow Cloak มันคือ ผ้าคลุม Shadow อะนะซึ่งวิธีการที่เราจะหาเนี่ยเราต้องไปเสกบอสหลายตัวแล้วคุณผู้ชมนะ อย่างแรกเลย เราต้องมีคิรัวก่อนนะคุณผู้ชม เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เราต้องมีขี้รัวก่อนนะเพราะว่าเราต้องใช้ขี้รัวเนี่ยในการควักหัวใจบอสต่างๆนะ เพราะว่าการที่เราจะเสกบอสเงามาเนี่ยนะ เราจะต้องมีของไปเสกก่อนนะเพราะว่า Shadow Ring Shadow Clock เนี่ยมันได้จากการเสกบอสเงานะผม ก็ให้คุณผู้ชมครับผมมาที่เกาะแรกนะมาดูว่ามันต้องใช้อะไรบ้างนะ เนี่ยมันจะมีประตู Nether อยู่ตรงนี้ อ่ะ นี่ เราก็บอกว่านะถ้าเราได้ Shadow Heart เนี่ยนะหัวใจสีดำเนี่ยเราต้องมี1 ล้านเบลีครับผมก็1,000 gem นะแล้วก็มีไอ้ demon ไอ้ อ๋อน่าจะไป ควักหัวใจมอนที่ก่อเหตุนะคุณผู้ชมนะแล้วก็หัวใจสตีฟหัวใจจีทอยเลตหัวใจเบนเทนนะแล้วก็ซิกไอนะคุณผู้ชมนะก็เริ่มจากอย่างแรกเลยนะคุณผู้ชมนะ อันนี้ก็ไปควักหัวใจ มอนที่ก่อเหตุมา โอเคผมตอนนี้ผมกำลัง ตามหามอนเพื่อควักหัวใจมันอยู่นี่ไอตัวนี้ไอตัวนี้ ควักเลยแล้วก็บิดเลยครับผม ตัวต่อไปครับตัวนี้บอกเลยว่าอันตรายนิดหนึ่งนะ นี่ ควักเลยแล้วก็บิดครับผม โอเคผมสำหรับหัวใจต่อไปหัวใจ G Toilet นะคุณผู้ชมครับผมมาที่เกาะทรายนะครับผมแล้วก็มาตีพวกมอนพวกนี้นะครับ มันก็มีโอกาสนะครับผม10%ที่เราเป็นมีดนะให้คุณผู้ชมหามีดมานะนี่มีด มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะนี่มีดนะ ปั๊บ อ่ะ นี่มีดเป็นอย่างนี้เลยเราก็เอามีดนี่ครับผมไปที่เกาะที่มันเป็นทีวี อะไรวะเนี่ย TV Man ใช่ไหม เราก็เอามีดนี่ครับไปเสกเลย นี่ครับผม เราก็ถือมีดไว้นะ ก็กด spawn boss เนี้ย จากนั้นเราก็เดินไปใกล้มันนะแล้วก็ขโมยหัวใจมันนะแล้วก็บิดหนีอีกครับ โอเคผมสำหรับอย่างต่อไปนะที่เราต้องหาแล้วก็คือหัวใจเบนเทนนะให้คุณผู้ชมครับผม ไปที่เกาะเซเว่นนะ พอมาที่เกาะเซเว่นแล้วนะครับ มาที่เซเว่นอีเลฟเว่น store นะเราจะมาซื้อเบนเทน orb ครับผมซื้อไปเลย13 ล้านเบลีนะพอได้แล้วครับผมให้คุณผู้ชมผมไปที่เกาะ ที่มันเป็น TV Man เหมือนเดิมนะ ก็ถือเบนเทน orb เนี่ยไว้นะ ก็เสกไปเลยปั๊บ อย่างนั้นครับผม ขโมยหัวใจมันเลยครับผมโอ้โหสุดยอดนะผมวิ่งหนีเบนเทนแต่ว่าเบนเทนนี่มันจะวิ่งตามเราเยอะหน่อยนะตกน้ำแล้ว ตกแต่มันก็ไปเกิดที่เดิมนะไม่ตายนะแล้วก็อย่างสุดท้ายผมซิกไอนะให้อุ๊ย เผลอไปกด skill ขี้รัวเนี่ยผมซิกไอเนี่ยผม drop จากตัวนี้เลยนะครับผมนี่ตัวไอแมนนะคุณผู้ชมนะเราก็ตีไปเลยครับจนกว่าเราจะได้ซิกไอมา โอเคผมพอคุณผู้ชมครับผมมีหัวใจของไอ้ demon ที่ก่อเหตุแล้วนะ แล้วก็หัวใจสตีฟหัวใจจีทอเรดฮาร์ดนะ แล้วก็หัวใจเบนเทนนะ แล้วก็ซิกไอนะ ให้คุณผู้ชมครับผม กลับไปที่เกาะแรกนะเห็นประตู Nether ไหม ไปเลยครับผม แล้วคุณผู้ชมนะผมก็อย่าลืมนะครับที่จะเตรียม1ล้านเบรีแล้วก็1,000 gem มาด้วยนะ กด E เลยปั๊บ นี่ Shadow Heart ก็จะเป็นแบบนี้ พอได้ Shadow Heart แล้วเนี่ย ให้คุณผู้ชมครับผมกลับไปที่เกาะเสกบอสเลย พอคุณผู้ชมครับผมมาถึงเกาะเสกบอสแล้วนะ ถือ Shadow Heart ไว้นะครับ แล้วก็ เสกบอส Shadow มา เลือดเยอะมากคุณผู้ชมนะ คุณผู้ชมก็ตีไป มันก็มีโอกาสที่ได้ผ้าคลุม Shadow แล้วก็แหวน Shadow นะ ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะมีโอกาสกี่เปอร์เซ็นต์นะผม โอเคผมพอคุณผู้ชมนะครับ มี Shadow Cloak 1 อันนะครับผ้าคลุม Shadow นะ1อัน แล้วก็มี Shadow Orb 10 อันนะครับ แล้วก็ Demon Orb 3 อันนะครับ แล้วก็ Shadow Ring 10 อันนะครับ ก็อย่าลืมที่จะเตรียมเงินมา 180 ล้านให้หรือ 1,800 ล้านน่าจะ 180 ล้านนะคุณผู้ชมนะ แล้วก็ gem อีก 120,000 gem นะผม แล้วคุณผู้ชมก็ทำการกดทำได้เลยตรงนี้นะ ก็พอคุณผู้ชมได้แล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาดู skill กันอีกสักที ผมบอกเลยนะครับว่าความแรงของดาบเนี่ยมันโหดจริงๆนะ ไม่ได้พูดเล่นนะ skill Z ครับ แล้วก็ skill X ครับ เป็นการ dash ออกไปแบบนี้ skill C ครับ เป็นการสร้างโซนอาณาเขตนะ ถ้าใครเข้ามาในโซนนี้อาจจะโดน damage นะ ก็ skill V ครับผมI am Atomic บอกเลยว่าท่านี้ แรงแบบโคตรๆนะ โคตรแรงนะคุณผู้ชมนะ ดูนะ ตายหมดอยู่แล้ว ยังไงก็ตายหมดนะ แค่ skill ธรรมดาก็ตายนะคุณผู้ชม แต่เสียมันก็คือมันอาจจะนานนิดหนึ่งนะเหมาะกับการตีบอสนะ skill นี้ ก็ ยังไม่หมดครับผม เพราะคลิปนี้นะผมก็จะมาสอนคุณผู้ชมฟาร์มเงินแบบโหดๆเป็นแบบสูตรลับสูตรตึงนะ ที่ได้มานะ เป็นสูตรฟาร์มเงินนะ หรือว่าจะฟาร์มเลเวลเนี่ยผมก็แนะนำเนี่ยแหละ เกาะนี้นะก่อนอื่นเลยนะครับผมให้คุณผู้ชมครับผมไปที่เกาะแรกก่อน พอคุณผู้ชมครับผมมาที่เกาะแรกแล้วนะคุณผู้ชมมาสุ่มผลนะผมจนกว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะได้ผลทรายนะ ซึ่งไม่รู้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์กันเดี๋ยวผมลองสุ่มให้ดูนะ ก็ให้คุณผู้ชมสุ่มจนกว่าจะได้ผลทรายนะ ก็พอคุณผู้ชมได้ผลทรายแล้วนะผม ให้คุณผู้ชมไปที่เกาะ Minecraft ได้เลยนะก็ไปหาที่ยืนสักที่หนึ่งประมาณตรงนี้ แต่ว่าเดี๋ยวนะผมต้องอัพผลก่อน จะได้โชว์ความโหดของมันนิดหนึ่งนะ ให้คุณผู้ชมนะผมใช้ผลทราย skill Z นะ ดูนะ พยายามให้มันโดนหมดอ่ะ คุณผู้ชมก็ได้เงินมหาศาลเหมือนกันนะ จริงๆมันก็มีหลายวิธีอ่ะคุณผู้ชมนะ ยังมีวิธีหนึ่งนะคุณผู้ชมนอกจากวิธีนี้แล้วนะคุณผู้ชม ก็คือให้คุณผู้ชมเนี่ยไปที่ เกาะนี้ แล้วก็ใช้ขี้รัวด้วยนะ ใครไม่มีขี้รัวก็ใช้วิธีนี้ไม่ได้นะครับผมเนี่ยผมให้คุณผู้ชมครับผมทำการกดใช้ skill C เลยนะ ดูนะมันจะโดนหมดนี่เลยนะทั้งสองกองเนี้ยเห็นไหม เออ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะที่เรียกได้ว่าสุ่ม เออไม่ใช่เดฟาร์มเงิน AFK ได้แบบ ง่ายๆเลยนะคุณผู้ชมนะ skill cooldown แบบทันด้วยนะมอนเกิดปุ๊บก็ skill cooldown เสร็จพอดีนะคุณผู้ชม ก็ประมาณนี้นะ สำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ให้กับช่องผมด้วยนะผมสำหรับคลิปนี้